ค่ะจะเป็นเอ่อ รุ่นพี่ที่พักค่ะพอรุ่นพี่เขาเสียชีวิตที่หอพักอะค่ะก็คือเป็นเส้นเลือดฝอยในสมองแตกเพราะว่าพี่เขาจะเป็นคนที่
อืม
เคร่งในการเรียนนะคะ แต่ทีนี้เขายังไม่ถึง วาระที่จะต้องเสีย จะต้องไปก็คือวิญดวงวิญญาณเขาก็คือจะอยู่ที่หอพักนั้นนะคะ
ครับ
แล้วส่วนใหญ่ก็คือเขาจะหลอกทุกคนเกือบทุกคนนะคะที่ที่พูดถึงเขาพาดพิงถึงเขายกเว้นเหมยจู
อืม
อืม
พาดพิงหมายถึงพูดพูดถึงเขาไม่ดีใช่ไหม
เพราะว่าตอนตอน ใช่ค่ะจะพูดถึงเขาไม่ดีว่าเออเคยมีคน
มาหลอกเลยเหรอ่ะ
อะไรใช่ใช่เห็นเห็นบอกว่าดึงแขนดึงขาคนนั้นคนนี้อะค่ะ
โอ้
ประมาณนั้นนะคะ ยกเว้นห้องห้องที่เหมยจูพัก
ครับ
ที่ที่จะไม่เข้ามาแต่จะมาจะมาหาจะมาคุยกับเหมยจูเพราะว่าเหมยจูช่วง อ่าเลิกเรียนมาก็คือจะนอนก่อนนะคะก็คือจะตื่นขึ้นมาประมาณสามอ่าสี่ทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มอะค่ะ แล้วก็จะมานั่งทำการบ้านแล้วก็นั่นนี่โน่นแล้วก็จะทำบริการโทรศัพท์
อืม
ด้วยอะค่ะบริการโทรศัพท์มือถือนาทีละห้าบาทตอนช่วงนั้นค่ะ
อืม
ก็คือก็เหมือนจะคล้ายๆกับที่อาจารย์นะคะที่บอกว่าเขาเขาจะเหงาเพราะว่าเขาจะสื่อสารกับใครไม่ค่อยได้
ใช่
เขา เขาก็เลยจะแบบแบบเออประมาณมาหาเราประมาณนั้นนะคะเพราะว่าตอนครั้งแรกที่ที่เหมยจูเข้าไปอยู่ในที่หอพักนั้นก็คือก็จะจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางขอเจ้าที่เจ้าทางแล้วทีนี้ก็ไปเห็นพี่เขาแต่คือเราก็ไม่เราก็ยังไม่รู้ว่าพี่เขาเป็นผี
ใช่ อืม
ค่ะ ก็คือแต่พี่เขาไม่ได้อยู่ห้องห้องที่เหมยจูพักห้องที่เหมยจูพักจะอยู่ห้องอ่า
อืม
สองสองศูนย์หนึ่ง แต่พี่เขาจะอยู่ห้องสองศูนย์ห้าที่เขาสิ้นใจอะค่ะ
อือหือ อืมตายในห้องหอพักเลย
ใช่ค่ะตายในหอพักค่ะ
หลัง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 จากรู้ที่ว่าเขาเสียชีวิตเนี่ย คนที่อยู่ห้องใกล้ๆกลัวกันมากไหม
อ๋อก็ ทุก ทุกคนก็จะพากันกลัวนะคะแต่คือพี่เขาจะ
และและไม่ไม่คิดย้ายย้ายห้องหนีย้ายหอย้ายที่พักอ่ะ
อ๋อก็คือหอหอนั้นก็คือเอ่อเฉพาะห้องนั้นนะคะก็คือจะว่างว่างตลอดถ้าใครที่รู้แล้วประมาณนั้นนะคะอาจารย์หรือไม่ก็ตอนตอนปีหนึ่งเทอมหนึ่งก็คือบางคนก็คือจะรู้ก็คือจะไม่ค่อยไปนอนที่ห้องก็คือจะมาขอนอนกับห้องข้างๆอะไรประมาณนั้นนะคะอาจารย์เพราะว่าห้องแต่ละห้องห้องหนึ่งก็จะพักกันอยู่สี่คนนะคะเป็นเตียงสองชั้นคู่อะค่ะ
อื ม อืม ครับ
ประมาณนี้นะคะ
คุณใบใบถามว่าเล่าเรื่องผีหยุดวันไหนบ้างคะไม่ค่อยหยุดนะครับนอกจากติดธุระจริงๆนะครับหรือไม่สบายมากๆนะครับ
ให้
ไม่ไหวจริงๆก็จะหยุดนะครับ พอดีว่าผมชอบชอบเรื่องผีเพราะว่าชีวิตเจอผีมาเยอะ ชอบดูชอบอะไรเงี้ยมันสนุกดีและอย่างเมื่อก่อน พอไอรายการคนอวดผีเนี่ย ถ้าจะบอกตรงๆอ่ะผมเป็นคนเขียนจดหมายไปถึงคุณปัญญานิรันดร์กุลเองอ่ะเวิร์กพอยต์อ่ะ ผมเสนอไอเดียว่าน่าจะมีรายการทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ เขาก็โอ้เข้าท่า ถึงช่วงหนึ่งเขาก็เลยทำขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะ เราคร่าวๆ เพราะว่าช่วงหนึ่งเขาจะมีสมัยก่อนนะอ่าท่านผู้ชมครับใครอยากให้มีรายการอะไรเขียนจดหมายมาเสนอบอกได้นะครับอะไรประมาณนี้เคยได้ยินไหม ก็บอกเจ็ดสิบยูทก็ได้นะครับเกิดใคร รวยนะครับอยากจะจ้างผมไปเป็นพิธีกรร่วมผู้ทำรายการร่วมก็ติดต่อจ้างงานมาได้นะครับ <laughs> อันนี้พูดจริงพูดจริง นะครับ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดให้ไปล่าท้าผีอะไรถ้าเกิดอ่าเงินดีก็อาจจะไปก็ได้นะครับผม แต่จริงไม่อยากไป เจอตอนเด็กๆมาเยอะแล้วนะครับของผมคิดว่าผมมันยิ่งกว่าล่าอีกน้องหมวยจูว่าพี่โชคฮะหรือโหดยิ่งกว่ารายการล่าท้าผีอะไรต่ออะไรไหม ชีวิตพี่
อ๋อ อาจารย์อาจารย์เจอมาตลอดนะคะอาจารย์ไม่ว่าจะทุกแห่งหน
นอนในงานศพอะครับผม
ที่ใด
คนเดียวก็นอนมาแล้วหลายครั้ง แล้วก็ เจอศพทุกประเภทนะครับตายสารพัดชนิดนะ ตายโหงตายเฮี้ยนเจอแบบโอ้ตะลึงก็มีอ่ะเล่าเล่าเรื่องนี้ให้ฟังอีก ก็บางงานนะตายโหงอะ ไฟในงานน่ะ ไฟมันจะเป็นแบบไฟหลอดยาวๆอ่ะบ้านนอกสมัยเมื่อก่อนน่ะ เขาจะติดไฟยาวทำเป็นสีสี ตามสมมติศาลาการประเรียนที่จัดงานศพเนี่ยนะ เขาก็จะติดตามต้นเสานึกออกใช่ไหม จะแบบห้อยไว้บ้างเฉียงเฉียงบ้าง อะไรบ้าง สมมุติว่างานนี้มีไฟอย่างนี้สัก ไม่ต่ำกว่าหกดวงหรือแปดดวง ถึงช่วงที่ผีมานะ มันจะมีลมลมมาก่อนหมาก็บู หอนกันเกลียว ถ้ายิ่งไปทักไปอะไรเนี่ยนะ ยิ่งโดยเฉพาะพวกในวงดนตรีผมเนี่ยแหละบางครั้งก็ไม่กลัว ผมบางครั้งก็มีเหมือนกันบางอารมณ์ตอนเด็กๆสมมุติเขาตายไม่ดีใช่ไหม เฮี้ยนเฮี้ยนมากไหม อยากเจอ อยากรู้ว่ามีมีมีอิทธิฤทธิ์แค่ไหน เฮี้ยนเนี่ยทำอะไรได้บ้าง ทำให้ไฟดับได้ไหมก็ก็จะพูดพูดไป เหมือนเหมือนแบบ บอกบอกกับผี ปรากฏ พูดเสร็จไม่ทันไรคือคือในวงเนี่ยนะจะบอกทุกคนกันว่ามันจะบ้าบิ่นชอบจะใช้คำว่าลองของก็ได้เนาะ เป็นเด็กอ่ะ ก็บางครั้งก็เราก็หาประสบการณ์การเกี่ยวกับเรื่องผีไงเข้าใจใช่ไหม ก็จะมี เหมือนพูดเชิงลองดี เชิงท้าทาย แต่ลึกๆผมก็คิดว่าทุกคนที่พูดพูดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันอยากจะรู้ไง อยากจะรู้ว่าเออผีเนี่ย มันมันมันมีพลังงานจริงไหมมันแน่จริงไหม อย่างผีตายโหงก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องที่เล่าขออนุญาตนะครับผมไม่ขอเอ่ยว่างานใครนะ ตายเพราะอะไรไม่ขอพูดนะแต่ตายโหง พูดเสร็จปุ๊บเนี่ย ไฟเนี่ยนะไฟที่เป็นหลอดยาวๆไฟนีออนนะแต่ว่าเขาเป็นไฟสี แตกระเบิดปุ๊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 ทั่วทั้งงานนี้ดับหมดเลยนะครับอันนี้เห็นมากับตาแล้วตอนเด็กๆนะครับ มีอยู่จริงนะอย่าอย่าไปท้าทายลองดีกับผีนะ แล้วบางครั้งอ่าเป็นประเภทแบบชุดไฟใหญ่ๆอ่ะ ระเบิดเลยปังเปี้ยงแล้วก็ไฟแบบเหมือนควันขึ้นเลยนะครับ แล้วบางครั้งก็จะมีไฟขึ้นหน่อยๆแต่แต่มันก็ไม่ถึงกับไฟไหม้นะมันจะอยู่ไอ้ตรงชุดไฟนั่นน่ะ ระเบิดเลยนะครับระเบิดเลย แล้วแล้วก็ ไฟดับทั้งงานพวกผมเล่นดนตรีไทยอยู่ก็ นั่งนั่งมันพอพอถ้าเกิดมันมันพอมีแสงสลัวสลัวมองหน้ากัน แต่ก็จะเป็นหน่วยกล้าตายแล้วทุกคนเออมันมันแปลกนะการมารวมตัวกันน่ะ ผมก็เคยถามเพื่อนถามอะไรกลัวผีไหมอะไรไหม หลายหลายคนก็จะบอกว่าเฉยเฉยไม่กลัว แล้วบางคนก็จะเหมือนพูดคำแบบ คำว่า คำว่าแม่โทษนะคำว่าแม่มึง สระแอมอมาไม่โทงองูอะไรเนี่ยนะ รุ่นพี่บางคนเขาจะพูดอ่ะเขาก็เติบโตมากับตระกูลพูดอะไรพวกเนี้ย เขาก็จะด่าผีอะไรเงี้ยบอกกูไม่กลัวหรอก มาเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ท้าทายลองดี แต่หลายๆงาน ก็จะรอดรอดรอดกันพวกท้าทายลองดีแต่ถ้าบางงานเจอผีโหดๆไม่ให้อภัยเด็ก โดนผีเข้าสิงนะครับ โดนเล่นงานก็มีนะครับผม แล้วก็ไอ้เรื่องไฟดับไฟอะไรเงี้ยเคยมีอยู่งานหนึ่งเฮี้ยนเฮี้ยนเลยแหละ พอมาซ่อมไฟปุ๊บ ผ่านไปยังไม่ถึงสิบนาที ซ่อมเสร็จแป๊บเดียว คนเดินซ่อมไฟเอามาเปลี่ยนยังเดินออกมันยังไม่พ้นศาลาการประเรียนที่จัดงานศพ ระเบิดรอบสอง ปุปุปุเหมือนเปี้ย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 แบบเสียงระเบิดของไฟอะหลอดไฟอะนะหรือหรือไฟชุดใหญ่ที่เขาจัดหน้าหน้างานน่ะเขาเรียกว่านะไฟหน้าศพใช่ไหม จนก็ เขาก็จะรู้แล้วว่าโอ้ อันนี้มันไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญของสายไฟลัดวงจรหรืออะไรอ่ะ หรือไฟมากเกินอ่ะ แต่เป็น ฤทธิเดชของผี ก็จะมีจุดธูปบอกแล้วก็จะบอกว่าอืมอย่าทำอย่างนี้อีกนะ คือเดี๋ยวจะไม่มาซ่อมแล้วมันเปลืองครับเปลืองหลอดไฟด้วยนะครับแต่บางวัดที่ท่านมีงบประมาณคนทำบุญเยอะ บางครั้งท่านก็มาเปลี่ยนให้ฟรีนะ บางครั้งก็พระมาเปลี่ยนก็มีนะครับ แต่พอสักสองครั้งเนี่ย พอมาเปลี่ยนอีกโดยมากผีก็ไปแล้วไม่ไม่ไม่มาป่วนอะไรมากแล้ว นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาหมดแรงฤทธิ์หรือว่า เขาพอใจแล้ว ในสิ่งที่จะทำ คุณ อ่านว่าไมนัทใช่ไหมครับมีเรื่องเล่าครับยินดีครับเดี๋ยวเชิญขึ้นมาครับผม รอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะมา